สวัสดีค่ะ วันนี้น้องเปียโนนะคะใครที่ไม่ได้ดูคลิปนี้นะน้องเปียโนถือว่าพลาดมากเลยนะคะ
สวัสดีค่ะพี่ตี
รถคันนี้นะคะ รถแท้ออกศูนย์นะคะ จดแบบ สามสอง นะคะ ไม่ใช่รถจดประกอบนะคะ
อืม
น้องเปียโนสำหรับ
ค่ะ
Nissan สามห้าศูนย์ Z คันนี้เลยนะคะ
มา ที่สำคัญรถบ้านแท้ซื้อสดไม่ต้องจ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์
ไม่จ่ายแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ ค่ะนะคะสำหรับคันนี้นะเขามาในแบบว่าสีดำนี่แบบว่าดุดุสวยมากเลยนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ไฟหน้าคือ minor change แล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับตร่
นี
งนี้เนาะ
ค่ะ
อ่าเป็นโลโก้เรียบร้อยนะคะ โลโก้ Nissan Z เรียบร้อยนะคะ
ค่ะ เป็นทรงคูเป้เนาะคันนี้แบบว่าที่นั่งสองคน
อ่า
อันนี้เห็นนิดนึง อันนี้คือกล้องใช่ไหม
กล้องค่ะกล้องกล้องกล้อง
อ่าเป็นกล้องสองจุดเนาะ คันนี้ถึงจะเป็นรถซุปเปอร์คาร์แต่ก็สามารถใช้ในชีวิตประจำวันได้
ใช้ได้เหมือนกัน
ค่ะ
ราคาไม่แรงด้วยน้องเปียโน
ประมาณเท่าไหร่
หนึ่งล้าน
ล้านอะไร
หนึ่งล้านสองแสนเก้าหมื่นบาทนะคะ
ล้านต้นๆอ่า
ล้านต้นๆสำหรับคันนี้เนาะปีศูนย์แปดด้วยนะคะ
ค่ะ อืมมาดูในส่วนล้อเขาดีกว่า
อ่า
ล้อเขาก็จะเป็นแบบว่าล้อขอบสิบแปดเหมือนเดิม
ถูกต้องล้อแม็ก
เป็นยางมิชลิน
อ่าล้อแม็กขอบสิบแปดเหมือนเดิมค่ะรถตัวนี้ยางมิชลินเรียบร้อยนะคะยางนี่คือแบบว่าลูกค้าออกรถไปนะคะ
ค่ะ อืม อืม
ขับขี่ได้เลยปลอดภัยหายห่วงแน่นอนน้องเปียโนใช่
ค่ะอันนี้เขาให้ตัวเบรกเป็น Brembo
ใช
อันนี้มาให้เรียบร้อยแล้วเวลาขับก็จะมีความเป็นสีแบบสีทองทองหน่อยไหม
่ เรียบร้อยแล้ว สปอร์ตสปอร์ตเล็กน้อย
ค่ะ แล้วในส่วนไฟเลี้ยวเขาก็จะมีตัวโลโก้
เนาะ
Z ตรงนี้
ถูกต้องค่ะในส่วนด้านหลังนะคะคือแบบเท่มากๆเลย
นี่ ถ้าเป็นผู้ในลักษณะของผู้หญิงก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความอวบอัน มีความแบบสะโพกบั้นท้ายที่แบบ
เออบั้นท้ายนิดนึงอะไรอย่างงี้เนาะเบลเบลอะไรอย่างงี้เนาะอ่ะเปิดไป
เออกลมๆเด้งๆนะคะ อ่ะ ดูข้างหลังดีกว่า ปุ๊บ อันนี้ก็จะตึ๊บนิดนึง อันนี้มีโช้คอัพให้เรียบร้อยแล้วนี่
อ่า เก็บของได้เลยเยอะมากน้องเปียโนเนาะสำหรับไปกันสองคน
กว้างมาก
feel แฟนอะไรอย่างเงี้ยค่ะนี่ค่ะตัวโลโก้สวยมากเลยนะคะ
เออ ออกดงออกเดทงี้ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเอาไว้ดึงของใช่ไหมคะ เอาไว้รั้งของอะไรเรียบร้อยก็
ใช่เอาไว้รัดมันเผื่อแบบกระดกกระเดกนิดนึงเนาะ
อืม ขออนุญาตดูท้ายหน่อย ปุ๊บ
อ่ะมา
เขาก็จะให้พวกแม่แรง อ่ะ อันนี้ล้อ
ล้อแม่แรงครบแน่นอนนะคะออกจากที่กฤษฎากู๊ดคาร์คันนี้นะคะลูกค้าเก่าให้อะไรเรามานะคะเราให้ลูกค้าใหม่หมดเลยน้องเปียโนเราไม่มีอุบอิบไว้สักอย่างเดียวแน่นอนเดี๋ยวพาไปดูด้านในดีกว่าน้องเปียโนเนาะ
เออ ค่ะใหม่ๆ ค่ะ ปุ๊บ ถือว่าสะอาดเรียบร้อยนะคะนี้
หนึ่งสองสามโอเค
โอเค ในส่วนด้านในก็ประมาณนี้นะคะ Nissan สามห้าศูนย์ Z เนาะ ก็จะมีความเป็นคูเป้รถ เอ่อสปอร์ตเนาะ
โอ้ ถูกต้องค่ะ
อืม
ภายในนี่คือแบบว่าตัดกับสีน้ำตาลยังไงก็หรูหราแน่นอนน้องเปียโนดูได้เลย
ใช่แล้ว ค่ะ ดูสปอร์ตนี้
นะคะอ่า
ดูคอนโซลเขาก่อน คอนโซลเขานะคะ มีความแบบเรียบหรู อันนี้มีเกจวัด เออ
ถูกต้องเรียบร้อยหมดเลยค่ะหน้าจออะไรอย่างนี้นะคะเดี๋ยวเดี๋ยวลองสตาร์ทได้ไหมคะตากล้อง
ค่ะ แล้วก็มีโหมด โอ้
อ่า
โอ้ มีความแบบสปอร์ตเออ
ถูกต้องหรูหรานะคะ ทันสมัยนะคะสำหรับคันนี้เนาะลูกค้าที่กำลังตามหาอยู่นะคะ
ค่ะ อืม
มาได้เลยรถคันนี้นะคะ จัดไฟแนนซ์ได้นะคะ ปีศูนย์แปดเนาะ
อืม จัดไฟแนนซ์ได้ด้วย
ได้ค่ะ
ค่ะ อ่ะ ข้างหลัง อันนี้นิดนึง เห็นแบบว่ามีพวกออปชันเล็กๆน้อยๆ ก็พวกแบบเล่น ดี วี ดี
อ่าใช่ข้างหลังเขาก็มีลูกเล่นของเขาด้วยนะคะ
อ่า
ไม่ได้มีแต่ด้านหน้าเนาะ
ค่ะ power outlet แล้วก็ที่สำคัญมีลำโพงนะคะ สองฝั่ง อันนี้ก็คือครบๆ ก็ตามสไตล์
มีช่องวางของตามสไตล์ของเออนิสสันของเขาอยู่แล้วนะคะสำหรับคันนี้เนาะ
ค่ะ อืม อืม
แอร์นี่เย็นมากๆเลยค่ะ
ค่ะ
แอร์นี่แบบว่าเย็นเจี๊ยบเลย
ก็ ไม่มีกลิ่น ไม่มีกลิ่นเก่า
ไม่มีกลิ่นเก่าเลยค่ะเนี่ยค่ะไฟติดอะไรหมดเลยค่ะนะคะเนี่ยสำหรับภายในนะคือแบบว่ากว้างมากๆเลยนะคะสำหรับสองคนเนี่ยนั่งกันเนี่ยยังไม่อึดอัดเลยยังไม่ยังแบบคือมันทรงสปอร์ตมากเลยค่ะสำหรับคันนี้
อืม ใช่แล้ว อ่ะ ด้านของพี่ก็จะมีแบบว่าเบาะไฟฟ้า อันนี้เลื่อนโอเค
อ่าเลื่อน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 เบาะไฟฟ้าไฟใจเนาะสำหรับแบบรุ่นนี้นะคะได้ไปเลย
เออ ค่ะก็จะมีแค่ด้านขับฝั่งคนขับ
ถูกต้องค่ะถูกต้อง
อ่าเครื่องเขาเป็นเครื่องเดิมไม่ได้แต่ง
เครื่องเดิมเครื่อง สามจุดห้า เครื่องเดิมเลยเดิมเดิมจากศูนย์เลยค่ะคันนี้เลยเดิมมากลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจรถยนต์มือสองนะก็สามารถติดต่อเซลตีได้เลยนะ
อืม
ศูนย์ แปด สาม สอง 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 ศูนย์ สาม ค่ะน้องเปียโน
หรือว่าอยากดูสปอร์ต รถสปอร์ตคันอื่นนะคะ
อืม
ก็สามารถดูที่ เว็บ ดูรถมือสอง ดอท คอม นะคะ กฤษดามีรถหลายคันให้ลูกค้าได้เลือกเลย
ถูกต้องนะคะหรือว่าลูกค้าอยากดูรถคันไหนที่เป็นแนวสปอร์ตก็เม้นต์มาได้เลยนะ
อืม
สำหรับวันนี้ไปก่อนนะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย